สำหรับคลิปนี้มารู้จักกับมะพร้าว มะพร้าวที่มีลักษณะ มะพร้าว ลูกเดียวเนาะ ไปชมกันเลยจ้าว่าจะเป็นลักษณะ
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะจะพามาชม ลักษณะความแตกต่าง ของมะพร้าวสองลูกนี้เนาะ บางท่านอาจจะมองว่า เป็นมะพร้าวลักษณะลูกๆเท่าๆกัน คล้ายๆกัน นะ ด้านท้ายก็เหมือนกัน นะ แต่ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย <coughs> บางทีเขาเรียกว่า มะพร้าวตาเดียว มะพร้าวตาเดียวเนี่ยคือเขาจะอยู่ เขาจะอยู่ห่าง ห่างจากผิดปกติคือมาก คือแบบนี้คือมะพร้าวที่มีสามตาเขาจะรวมกันอย่างนี้ นะเขาจะรวมกันอย่างนี้ คือน้อยมากที่เราจะสามารถเจอมะพร้าวตาเดียวได้เนี่ย น้อยมาก นะ น้อยมากเลย อยู่ในแต่ละต้นเนี่ย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วความเชื่อในเรื่อง มะพร้าวเนี่ย เขาเชื่อกันว่า ใช้ล้างหน้าเพื่อ ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยเนาะ ในเรื่องนี้ อันนั้นคือความเชื่อส่วนบุคคล แต่ โดยที่แท้จริงแล้วก็มะพร้าวก็เป็นแค่กะทิธรรมดานี่แหละ เมื่อเราผ่าออกมาแล้วก็นำน้ำนำ เนื้อด้านใน ใช้ไปเป็นกะทิในการปรุงอาหาร หรือจะเป็นของคาวหวานได้เนาะ นี่คือพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งก็เพียงแค่นั้น อันนั้นคือความเชื่อเนาะว่ามะพร้าวตาเดียว สามารถ ปลุกเสกเครื่องรางของขลังได้นี่คือลักษณะที่ เป็นมะพร้าวตาเดียว ซึ่งตาของเขาเนี่ยจะมีตาเดียวนะ เนี่ย ที่อยู่ห่างตัวนี้คือจะไม่นูนขึ้นมากเหมือนกับตัวนี้ นี่ตัวนี้จะอยู่ใกล้ๆกัน จะนูนขึ้น แต่นี่คืออยู่ห่างๆห่างกันมากคือลักษณะเป็นเป็นผิวแล้วก็อยู่ห่างเป็น ตาเดียวอยู่ตรง ตรงกลางของเกือบจะตรงกลางของลูกอะอยู่ระหว่างนี้ นะเนี่ย นี่แหละคือมะพร้าวตาเดียว ซึ่งจะเป็นลักษณะของ มะพร้าวที่เขาใช้ในการ ล้างหน้าเพื่อปัดเป่า ความเป็น ไม่เป็นสิริมงคลทั้งหลายแหล่ออกจาก ร่างกายของ คนเราตามความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วแต่ละท้องที่เขาจะเชื่อไม่เหมือนกันแต่ด้านด้านด้านตูดก็เหมือนกัน ด้านท้ายเนี่ยก็เหมือนกัน แต่ลักษณะตาของตาของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นี่แหละ นี่ นี่แหละที่คือความแตกต่างระหว่างมะพร้าวตาเดียวกับมะพร้าวที่มีสามตา นะ ก็นี่แหละเป็นเพียงแค่นี้เนาะสำหรับคลิปนี้เราก็พามาชม อ่ามะพร้าวตาเดียวเนาะเอาเป็นคลิปสั้นๆ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับความให้กับช่องของเราที่นำสาระและความรู้ในเรื่องของมะพร้าว จริงๆแล้วมะพร้าวก็เป็นเพียงแค่ผลไม้ หรือเป็น อาอาหารในการทำของคาวหวานก็เป็นกะทิแค่นั้นเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณมากจ้า